สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้มาอีกแล้วนะคะกับ Maxwin Channel นะคะ ช่องของ Maxwin นะคะ แม็กวินหวยเด็ดๆนะคะมากันอีกแล้ววันนี้วันที่16นะคะวันนี้หวยรัฐบาล นะคะเราจะมาวิเคราะห์นิเคอิเช้าก่อนนะคะ วิเคราะห์นิเคอิเช้าแล้วเราจะลงแนวทางของหวยรัฐบาลให้นะคะ เลขที่น่าจะมาหวยรัฐบาลนะคะ แล้วเราลงให้การพนันมีความเสี่ยงนะคะเราไม่ให้เล่นการพนันทั้งนั้นนะคะแต่เราก็มาวิเคราะห์หวยให้ทุกวัน ตลกนะคะ เราชอบตัวเลขนะคะตัวเลขมันอยู่กับเรา มาช้านานใครไม่เข้าเรียนไม่ เล่นตัวเลขไม่ใช่นะคะ คณิตศาสตร์ตัวเลขใครก็เล่นนะคะ ตัวนี้เราจะมาวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์เขาก็วิเคราะห์ทั้งหมดเลยค่ะ เราก็วิเคราะห์ตัวเลขบางคนก็วิเคราะห์อย่างอื่นนะคะ แต่เราวิเคราะห์ตัวเลขให้ คอเสี่ยงโชคนะคะวิเคราะห์ตัวเลขของนิเคอิ นิเคอิเช้าเนี่ยใครดูหวยธูปก็เอาไปจัดได้เลยนะคะ มันจะคล้ายๆกันเลยวันนี้มันจะใกล้เคียงแต่เราจะเพิ่มเติมมานะคะใครยังไม่ดูคลิป หวยธูปวันที่16นะคะ เดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คลิปไปดูกันเลยเลขอะไรนะคะ แล้ววางไว้ให้แต่ตัวนี้เราจะมา วิเคราะห์ให้วันนี้นะคะ เอา10บนก่อนนะ <coughs> ตามนี้นะคะ396 3961 17นะคะ ตัวนี้10บน39617นะคะ ชัดนะคะ <coughs> นี่เรารีบมากเช้าๆมานี่เราจัดหวยก่อนเลยนะคะนี่ วันนี้หวยเยอะ เอ๊ะทำไมมันไม่ชัด เนี่ยอย่ามาแกล้งแม่สิลูก เราพารวยจะได้ซื้อ อาหารให้นะลูกนะ ถูกแล้วอย่าลืมอาหารสัตว์อาหารแมวหมาแมวจรจัดไม่มีบ้านไร้ที่พึ่ง เราก็รับเขามาเลี้ยงนะคะอย่าไปหาซื้อกันมานะหาเอาข้างถนนนี่แหละสวยๆเยอะ นะคะเรารับเขามาเลี้ยงจะสวยไม่สวยเราก็รักนะคะ เอามาแล้ว10บนนะคะ10บนแล้วก็สายรูดนะคะ สายรูดจัดไปเลยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะ สายลูดสายลาก สายลากก็ 3639 กันลากตัวหนึ่ง กันลากก็31นะคะ31แล้วก็91นะคะกันลาก นะคะตัวนี้เลยนิเคอิวิเคราะห์เช้านี้นะคะ ก็ สายเจาะนะคะ จะเจาะให้นะคะ เจาะก็39 36นะคะ เม็ดเดียว36เม็ดเดียว เม็ดเดียวจอด36ถ้าไม่จอดก็กลับหัวหันเป็น39นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็ตัวรองนะคะที่มันจะกลายมาเป็นตัวนี้86กับ89นะคะ กลายมาเป็นตัวนี้นะคะปกติแล้วก็จะมีการเจาะนะคะ การเจาะเราก็1916นะคะ แล้วก็1312นะคะ9262ตัวนี้เลขกันนะคะ เลขกันเจาะนะคะตัวนี้ นี่ตามนี้เลยนะคะเด่นๆเราก็ตามนี้เลย เด่นๆตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ถ้ามันไม่กลับหัวนะคะมันเยอะเพราะว่ามันมีเลข6กับเลข9นะ ตัวเราก็ฟันให้ตัวนี้เลยนะคะ เราฟันให้ตัวนี้เรากลัวอย่างเดียวมันกลับหัวหันนี่แหละนะคะ ถ้าไม่กลับหัวหันเราก็มีตัวนี้ค่ะฟันเม็ดเดียว นี่ก็เม็ดเดียวนะคะ นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเป็นหวยวิเคราะห์ให้แนวทางนิเคอินะคะวันที่16นะ16วันหวยรัฐบาลออกนะคะวันนี้ นะคะเราก็ขอเก็บตัวนะคะ วันนี้ <coughs> ตัวนี้เลยนะคะ หวยธูปก็ไปดูกันเราลงไว้ใต้คลิปนะคะลิงก์นะใครยังไม่เห็นหวยธูปนะคะ3ตัวเต็มๆนะคะ ตัวนี้ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน เม็ดเดียวก็ตามนี้เลยนะคะวงกลมไว้เลยเม็ดเดียวตัวนี้เลยค่ะ เม็ดเดียวจอดนะคะตัวนี้ นี่ค่ะตัวนี้เลย ขอบคุณทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์หวยรัฐบาลให้นะคะเจาะให้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย